เรากำลังพูดเรื่องการใช้หลักคิดนะคะ ในการเรียนการสอนนะคะยังคิดว่าถ้าเผื่อว่าเรา มีหลักคิดตัวนี้เนี่ย มันไม่ใช่เป็นประโยชน์เฉพาะในการเรียนการสอนเท่านั้นนะคะจริงๆมันใช้ได้ทุกเรื่องเพราะฉะนั้นชีวิตประจำวัน วิถีชีวิตของเด็กทั้งในโรงเรียนและที่บ้านเนี่ยก็สามารถใช้อันนี้ได้ทั้งหมด นะคะ เราก็ใช้ได้ด้วยค่ะใช้ได้มากทีเดียวนะคะในทุกๆเรื่องเพราะมันจะมาถ้าเผื่อว่า มันเข้าเนื้อเข้าตัวจริงๆแล้วมันก็จะ อัตโนมัตินะคะเป็นคิดเป็นไปโดยอัตโนมัติ ขออนุญาต ยกตัวอย่างนิดนึงเพราะว่าที่บอกว่ามันเป็นอัตโนมัติเนี่ยนะคะแล้วก็ใช้ได้ทุกเรื่องเนี่ย มันเป็นอัตโนมัติจริงๆนะคะอย่างเมื่อขออนุญาตเล่านะคะเมื่อเช้านี้เนี่ยค่ะก็มีท่านอาจารย์ ที่จากโรงเรียนหนึ่งนะคะท่านก็ เรารู้จักกันนะคะท่านก็มาถามดิฉันว่า ดิฉันจะกลับยังไงนะคะท่านก็บอกว่า เดี๋ยวก็ทางนี้จะเอารถไปส่ง ท่านก็บอกว่า จะขอ พาอาจารย์กลับเองนะคะจะพาอาจารย์กลับเองคือด้วยเจตนาดีมากๆเลยนะคะเราก็นานๆจะเจอกันทีอะไรเงี้ยท่านก็คงอยากพูดคุยก็จะขอกลับเองท่านก็บอกว่า อาจารย์อย่าเลยนะเพราะอะไรเพราะว่าเนี่ยอาจารย์มาที่เนี่ยเพราะว่าก็จะได้มาฟังเดี๋ยวช่วงบ่ายก็มีรายการอีกถ้าอาจารย์พาดิฉันกลับนะคะอาจารย์ก็จะไม่สามารถที่จะ คือก็จะเสียโอกาสที่จะฟัง ท่านอีกหลายๆท่านเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าก็บอก อย่าเกรงใจนะคะ อย่าเกรงใจ จะพาดิฉันกลับให้ได้ดิฉันบอกว่าไม่ได้เกรงใจอาจารย์แต่ว่าใช้หลักคิดพอเพียงนะคะใช้หลักคิดพอเพียงเพราะอะไรคะเพราะก็คือว่าอะไรที่สมดุลเหมาะสมที่สุดนะคะคือถ้าอาจารย์พาดิฉันกลับ นะคะ ประโยชน์ที่เกิดขึ้นก็คือประโยชน์ตัวดิฉัน นะคะแต่อาจารย์เสียประโยชน์น่ะก็เท่ากับเบียดเบียนอาจารย์น่ะนะก็เบียดเบียนผู้อื่นน่ะคืออาจารย์เสียประโยชน์แม้จะเต็มใจก็เถอะนะคะอาจารย์ก็เสียประโยชน์แต่ถ้าเผื่อว่า ดิฉัน ก็ไม่ได้เสียประโยชน์อะไรนะคะไม่ได้ลำบากอะไรเพราะว่าอาจารย์ไม่ได้พาเน้นกลับก็มีทางนี้เนี่ยพากลับอยู่แล้วและถ้าอาจารย์ไม่ต้องมาส่งดิฉันอาจารย์อยู่ที่นี่อาจารย์ก็ได้ประโยชน์เพราะฉะนั้นก็ประโยชน์ก็ประโยชน์ทั้งคู่ นะอาจารย์อยากคุยก็โทรมาคุยหรือมาคุยเมื่อไหร่ก็ได้นะคะแต่ว่าอันนั้นมันยังพอทำได้นะคะแต่โอกาสอันเนี้ยมันไม่สามารถจะกลับมาเป็นครั้งที่สองเพราะว่ามันผ่านแล้วก็ผ่านเลย นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือการคิดในทางที่เมื่อพิจารณาเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องใช่ไหมคะเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้องว่าอะไรผลกระทบที่จะตามมาอะไรที่จะเหมาะที่สุดที่จะทำให้เกิดความสมดุลก็คือไม่เกิดปัญหาทั้งฝ่ายเขาแล้วก็ฝ่ายเรานะคะก็มันก็ของง่ายๆก็ไม่ได้มีอะไรสักงานง่ายๆแต่ว่ามันก็มาเองโดยอัตโนมัตินะคะคือถ้าเผื่อเรามีหลักตัวนี้แล้วมันอยู่ในเนื้อในตัวเราเนี่ยมันก็อัตโนมัติโดยไม่ต้อง มันอาจจะเป็นว่าเพราะเราฝึกคิดบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆเข้าในที่สุดก็อัตโนมัติเพราะนั้นมันก็ไม่ก็เกิดประโยชน์กับทุกฝ่ายไม่เกิดผลเสียแก่ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอะไรเงี้ยนะคะเพราะนั้นก็อยากจะขอเรียนฝากนะคะว่านะคะเด็กๆที่อยู่ในโรงเรียนเนี่ยค่ะวิถีชีวิตของแกเนี่ยมีสถานการณ์ ตั้งแต่เช้าจดเย็นนะคะให้ได้ฝึกคิดไม่ใช่เฉพาะ ในการเรียนการสอนรายวิชาเท่านั้น นะคะจริงๆเนี่ย นอกการสอนรายวิชาเนี่ยมีมากกว่าในรายวิชาด้วยซ้ำไปนะคะเพราะนั้นตรงนี้จะเป็นสถานการณ์ที่อาจารย์จะที่ท่านเนี่ยจะช่วยนะคะให้เด็กได้ฝึกคิดเนี่ยได้มากทีเดียวถ้าท่านไม่ละโอกาสนั้นนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ เรียนเชิญ